สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนนะคะวันนี้จินโนสิพาไปมวนอาหารนะคะหมอลำสิง
อืม สวัสดีค่ะ ชื่อลำยองนะคะเป็นเพื่อน
แมนค่ะ
อาจีโนค่ะ
ฝ่าเบิงเด้อค่ะสู่เอาละค่ะหมอไอ
ค่ะ
เฮากลับมาอยู่หน้าหานแหละว้าย เราเจอเกอิชาแก วิตายเร็วค่ะจิโนจะมาเล่น
สู้ๆเด้ อ
จิโนสิมาเต้นหน้าหานกับบริเต้นเด้อสู่ อาจจะพูดภาษาอีสานไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ
อืม
โอ้ย
โอ้ยพอดีว่าลำยองพูดไม่ได้เลยอะค่ะว่าหาเมียมึง
ว้าย ว้ายหาเมียมึงว่าสั่นสูอุ้ย
อืม
อาจังสันก็เปิดหมอลำมองนี่เลยก็แล้วกันเนาะ สาวผัวเผินขอเสียงหน่อยเร็วฮิวฮิวสวัสดีค่ะ เฮ้ยมีผู้ใดมา มวนกันบอกคะ อ้าวทหารรับจ้างจะเป็นหยังน่ะ ซื้อหือคิวจังสันนะ
อ๋อ ตายแล้ว
สาวผัวเผินขอเสียงหน่อยเร็ว อุ้ยตายแล้วมีคนโดนตีด้วยอะแกอุ้ย หมอลำมีคนมาตีกันด้วยอะแกวัยรุ่นตีกันน่ะเนาะแก
ตายแล้ว
น่ากลัวจังเลยอ่ะ วัยรุ่นสมัยนี้มันน่ากลัวจริงเลยอะแกเขามีหมอลำก็ไปตีกันหลังเวที เอาปืนยิงใส่กันอะแกไม่สนุกเลยอ่ะ อย่างนี้หมอลำดีเหรอ
จินโนที่ไหนเนาะ
อยู่นี่อะแกอยู่เนี่ยฉันอยู่นี่นะแก ระวังกันด้วยนะแกหลบกระสุนปืนด้วยนะ
ไหนอะ
อุ้ยมันกำลังจะมาหาฉัน
โอเคค่ะ
มันกำลังจะมาหาฉัน อย่าพึ่งนะแกเครื่องนี้จะเสร็จแล้วว่าแกอย่าพึ่งมาหานะฮันเตอร์
ไหนนะจิโน
คอยอย่าบริเซิร์หมอลำเลย กูคนอีสานแท้ไม่ได้เหี้ยทำไมพูดไม่ชัดเลยว้าย สิไปเฮ็ดหยังข่อยอุ้ยตีข่อยกระบะหือกอีหาตะปอดมึง ตีกะเว้าอีหานี่
โอ้ยฐานรับจ้าง ฉันก็เลยมาช่วยเธอแล้ว
สิไปเฮ็ดหยังกูอีหาตะปอดมึง
ฉัน ฉันแลน
โอ้ยตีกะตีบ่หือกอีควายเอ้ย
ฉันมาช่วยเธอแล้ว
อ๋อแล้วมันสิมาตีกูเฮ็ดหยังละอีหาตะปอดมึงเนาะอีกระเทยหัวกล้วยนี่
โอ้ ยจิโน่สุปยัง จิโน่กูสิไปซอยมึงแล้วโอ้
ว้ายอ้อ หน่อยแก
ตายแล้ว
จะมารำเซิร์งหมอรำอะไรแถวนี้ฮะ
จิโน่
ฉันเป็นคนภาคกลาง
กูสิเฮ็ดจั่งใดดีละบาดนี้
ฉันเซิร์งหมอลำไม่เป็น แหกคอยสอนบอฮะอีหน้าเท่า
อีบันดอกบันหน้า
แหกคอยสอนบอ
อุ้ยตายแล้วฉันเซิร์ฟไม่เป็นอ่ะแต่ฉันพูดได้
แหกคอยสอนบอ
ว้า
ระวังนะแก
ย มันมองไม่เห็นคอยมันมองไม่เห็นคอยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
อุ้ย มาเบิ่งหมอลำเหรอเอาเหล้ามากินด้วยติ อุ้ยมันตีโดนเก้าอี้นะหล่อนเร็วๆสิรีบมาสอยสัน เอาเร็วๆหล่อนรีบมาสอยสัน
จิโน่มาซอยมึงแล้ว กูแยกก่อนเดี๋ยวกูไปซอยไหม
โอ้ย มึงซอยจากสี่มาต้องซอยกูกระไดสู มาต้องซอยกูกระไดยิง อีพวกโง่เนี่ยมันพูดอะไรของมันวะทำไมกูฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ขอโทษ
โอ้ย
มันมาแล้วสูมันมาแล้ว
กูยังบ่ได้เสิร์ฟหมอลำเลยสู โอ้
แลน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 
สาวผัวเผินก็เสียงหน่อยเร็ว
ว้า
สาวเลยยังรอ
ย
กูยังไม่ได้เต้นเสาเลยยังรอเลยลมพัดตึ้งกูยังไม่ได้เต้นเลยอ่ะวันนี้รำคาญเว้ยมาเต้นลมพัดตรงลมพัดตึ้งอะไร
อินโน สู้ๆเด้อสู
เป็นตาหยานแท้สูเมืองหนามันตัวอ๋อกูยังไม่ได้เห็นอย่างเลย
มามึงเห็นกูบ่มึงมา
รำคาญยี่จังเลย มึงไปเต้นหมอลำที่นรกไปอ้อ
บินมา
แกคิดว่าแกจะหนีไปไหนนะฮะนี่แหละ
โอ้ยตายละกระกรึบกรึบสักกรึบหนึ่ง
แกนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยนะมาเต้นหมอรำหน้าฮ้านอะไรของแกฉันไม่รู้จักหรอกนะ น้อยพวกแก คิดว่าจะรอดไปได้นะคนนี้เขาอยากอยู่แบบสงบสุข เขาอยากอยู่แบบเงียบๆประเซิงหมอรำอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญ
หิวเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยฮิวเสร็จแล้วงั้นเหรองั้นก็เอาไปอีกแผลหนึ่งก็แล้วกันโอ้ยนี่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอาเดินติดหอยฉันเหรอน่าสมเพชจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เธอจะหนีไปไหนฮะหนีฉันไม่พ้นหรอกนะนางไก่ชนนี่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าน้ำหน้าอย่างเธอน่ะไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก
จ้า
ว่าแต่
หนีที่กูสิป้ามกหวกสิมามึง
อุ้ย
คอยดูเถอะ
ห่อหมกฮวกเหรอฉันไม่กินอ่ะฉันกินเป็นแต่สปาเกตตี้คาโบนาร่า
อัจจริต
ฉันไม่เด็ดจริตนะแถวบ้านฉันกินซุปเห็ดทรัฟเฟิลทุกวันเลยนะ
ไง จ้าอีนาห่างอีปวกแทะ
อ๋อฉันกำลังปั่นไฟอยู่นะว่าแต่มีคนไปช่วยคุณบาร์เทนเดอร์หรือยัง
อีปวกหน้าแทะว้ายใครมันสอนให้มึงจุดจังสี่ใคร
อ๋อผมโจ๊กอยู่อ่ะ ผมกำลังมาช่วยผมช่วยคุณแล้วอ๋อ
ผู้ใดสอนผู้ใดสอนมึง อ้า
หน่อยพวกแก
อีซอยกูแน่
ผมจะล้มแล้ว
อีนักแต่งเพลงอีเหี้ย อ
อะไรผมเปิดปีระตูอยู่อ่ะว่าผมทำไมอ่ะผมเปิดประตูอยู่ฮะหรือเปล่าเหรอ
ผู้ใดสอนมึงผู้ใดสอนมึงให้จุดจังสี่
พูดอะไรอะครับผมฟังไม่รู้เรื่องเลยอะภาษาอะไรอะภาษาอีสานเหรอผมฟังไม่รู้เรื่องผมเป็นคนภาคกลางนะสิ
ตบกับกูบอ
ผมไม่ได้บูลลี่นะเฮ้ยมันว้ามาหาผมแล้วอะ
อุ๊ย
หน่อยแกทำไมเป็นดัดจริตเป็นคนภาคกลางอย่างนั้นเหรอฮะ
ตายแล้ว
ทำไมเป็นดัดจริต หน่อยแกนะแก
อี
ทำเป็นอวดดีแกฟังภาษาอีสานไม่ออกอย่างนั้นเหรอ
ตายไปโลด
ใช่แล้วผมฟังภาษาอีสานไม่ออกอะแล้วผมก็กินปลาร้าไม่เป็นด้วย แต่ผมว่ามันหอมดีนะ หอมดีแต่ผมกินไม่เป็นน่ะให้ฉันสอนไหมล่ะ อาหารอีสานน่ะเป็นอาหารที่อร่อยมากๆเลยนะนี่เนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาหารอีสานล่ะเนี่ยการแทงผมมันเกี่ยวกับอาหารด้วยเหรอใช่เพราะฉันจะเอาเนื้อของเธอไปทำอาหารอีสานยังไงล่ะมันอร่อยมากๆเลยโดยเฉพาะลาบก้อย <laughs> มากๆเลย
อ๋อจ้า ทอดยโส
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เว้าหยังเมื่อกี้เว้าหยัง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงยังพูดถึงซุปเห็ดทรัฟเฟิลอะไรของมึงอยู่ไม่ใช่เหรอ
บ่แหลกดอก ฮอบกหวก
กูก็ชอบอาหารอีสานนะอาหารอีสานมันอร่อยมากๆเมื่อกี้มึงยังพูดถึงซุปเห็ดทรัฟเฟิลอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ เมื่อกี้สูบอกว่า บ่สแต็กฮอบกหวกเป็นหยังแล้วเมื่อกี้บอก
เป็นอย่าง มันก็แซบ
อาหาร อีสานแซ่บ
มันก็แซบไม่ใช่เหรอ ไอ้พวกนั้นมันเถียงอะไรกันวะเนี่ยเถียงเรื่องอาหารนี่กันเหรอ มันก็อร่อยหมดนั่นแหละทั้งภาคกลางและภาคอีสาน
หิว
มันก็อร่อยนั่นแหละ แต่มันอร่อยกันคนละแบบไง อีสานรสแซ่บนัว แต่อย่าเอาเนื้อผมไปทำอาหารเลยนะเนื้อผมไม่อร่อยหรอก
ตายไปโลด
อย่าเอาเนื้อผมไปเลยนะผมขอร้อง
อย่าไปซอยมัน อย่าไปซอยมันไม่ให้กูตาย
คลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะครับ
อย่าซอยสู
คุณผู้ชมไม่ดราม่านะครับ
ไม่ดราม่านะคะทุกคน
ไม่ดราม่านะครับคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะครับเปิดประตูออกก่อนนะ
สู สิมาเปิดต่อเฮ็ดหยังเนี่ย
หนีไปเลยเจ้านายหนีไปเลยหนีไปเลย
ไปโหลดไปไป
หนีไปเลย
ไปแม่สูเอาไปแม่
ทิ้งผมไว้อะ
แลน แลนออกไป
ทิ้งอยู่แล้วไอ้โง่เอ้ย
โอ้ยแก ฉันจะเอาเนื้อแกไปทำอาหาร โอ้โห เกชาชื่อสมหมายนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ลืมกดแชร์ด้วยนะ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันสนุกจริงๆ อร่อยจริง